สวัสดีครับผมอู๋นะและนี่คือลาบายมาเล่นเกม FIFA ยี่สิบสี่ กัน ซึ่ง เนื่องในว่าข่าวจริงนี่คือโปเชตติโน่แยกทางกับเชลซีแล้วเรียบร้อย ผมก็เลยไปฟังข่าวมาแป๊บหนึ่ง แล้วก็มารู้ว่าเจ้าของทีม บอร์ดบริหารของทีมไม่ใช่แค่ท็อดด์โบลี่คนเดียวเขาต้องการแบบว่า โค้ช ที่จะทำงานร่วมกันได้ ซึ่งเขาขอให้เป็นคนเด็กหนุ่มไฟแรง แล้วก็ขอให้เล่นแบบ การครองบอล ซึ่งไม่เข้าใจว่าตอนนี้พอสกำลังดีๆ ทำไมถึงเอาออกตอนที่ไม่ดีอยากให้ปลดก็ไม่เอาออก ผมก็เลยไปเอาตัวคนนี้มา มิเชลหรือไมเคิลหรือว่ามิคาเอล อันนี้ผมก็อ่านชื่อไม่ถูกเหมือนกัน เขาเป็นโค้ชของจิโนล่าที่เคยขึ้น อันดับหนึ่งของลาลิก้าอยู่ แล้วก็มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนแผน ท็อดโบลี่ชอบแผนอะไรครับ สี่ สี่ สาม เอาไปเลย มีให้แค่ สี่ สาม สาม อยู่ไหนวะ นี่เลย สี่ สาม สาม false nine false nine ไหมไม่เอา เอาไอ้แท็กเออ false nine แหละ เดี๋ยวปรับมาเป็นให้มันเป็นกองหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ false nine สิ ต้องเป็นอะไรวะ holding เออ โอเค โอเค โอ้ อ่า เดี๋ยวมา เสริมตัวกัน แล้วก็ปลดตัวเก่าๆออก แน่นอนว่าระดับเสี่ยทอสแล้ว เราก็เลย ต้องมีเงินถุงเงินถังให้หน่อย ผมก็เลยกดมา หนึ่งพัน ล้าน สุดยอดไปเลย แล้วก็อันนี้คือตัวนักเตะที่ผม search เอาไว้ที่แบบว่าท็อปโบลี่เขาน่าจะชอบ อันดับแรกเลยป่ะคริสเตียโนโรนัลโด ก็ตั้งแต่ที่ท็อปโบลี่เขามีการ ได้เขาเรียกว่าเทคโอเวอร์เชลซีมา เขาก็ต้องการโรนัลโดเพื่อมาเรียกเรตติ้งมันๆ ซึ่ง คนที่จะเอาออก ระดับบอร์ดบริหารเชลซี เอ็นคุณครูเล่นดีไหมครับ เล่นดี เอาออกไหม เดี๋ยวพึ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวไว้ก่อน โดนแน่ เอาเตอร์ลิงไปก่อน นี่ ค่าเหนื่อยแพง โอ้โฟฟาน่ากับเงินอีกสิบล้าน ถูกเกิน ถูกเกิน เออ เอาไปอีกห้าล้านไป นี่บอร์ดบริหารเชลซีต้องคนนี้นี่อ๋อ โฟฟาน่าอ๋อจริงๆโฟฟาน่าเขาก็อาจจะเก็บเอาไว้ เพราะว่าในชีวิตจริงนี่ต่อให้เจ็บแค่ไหน ก็ยัง ยังอยู่ ยังแบบว่า เออ สู้เว้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นประวัติอาการบาดเจ็บขนาดนั้น แล้วยังจะเอามา เขาเชื่อมั่นในทีมรักษาของเขา ซึ่งไม่เป็นไร เราเอาโฟฟาน่าออกไปเลย เพราะชีวิตจริงก็กว่าจะเห็นเขาอีกทีก็คงปีหน้ามาเล่นสักสองสามนาทีแล้วก็ไป อันนี้ขอค่าเหนื่อยแสนห้าโอ้โห ระดับโรนัลโดเอาไปเลย สี่แสน เออ อ่ะ ตัดออกไป ตัดออกไป คัสซงคัสซีไม่ต้องดู นี่สวาปตัว เอาเวสลีย์โฟฟาน่าออกไป เนี่ยตัดเกรดไม่ต้องดู ไม่ต้องดู F อยู่แล้ว แล้วก็ตัวที่เชลซีจะชอบก็คือตัวอะไรครับ ตัวเด็กๆ เด็กๆไว้ก่อนกับตัวที่รู้สึกว่าไม่น่าเอามา แต่ก็ยังเอามา ซึ่งเอาจริงนะแต่แต่แต่ละคนผมก็รู้สึกว่าเขาเก่งในสไตล์ของตัวเองนะ แบบแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเขาจะ ถ้าเขาย้ายจริงมาเชลซีแล้วเขาจะไม่เก่งหรืออะไรแบบนี้นะ แค่ว่าในเกมอ่อนนักก็เอามาเลย แล้วตัวอะไรที่ต้องเอาออกครับ อ่า อย่างแรกเลยตอนนี้ยังมีซิลวาอยู่ ซึ่งในชีวิตจริงซิลวาเขาก็ ไปแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นอ่ะไป แล้วก็แถมให้อีกสิบล้าน ชอบไหมล่ะ ชอบ โอเค เซ็นเข้ามา โอเค แล้วก็จะมีอะไรอีก ผู้รักษาประตูนี่ เอมิล มาร์ติเนส เคยมีข่าวก็เอาซะหน่อย แน่นอนครับ ตัวที่เราจะเอาไปแลกคือใคร คือใครเอ่ย ซันเชสหรือเปล่า ไม่ค่อยได้เล่น เฟตวิดอาจจะเป็นมือหนึ่งใช่ไหม ก็แลกกับเฟตวิดไปเลยละกัน แนวคิดบอร์ดบริหารเชลซี อันนี้ประชดล้วนๆบอกเลย อ่า เพตวิด ก็ถ้าสมมุติว่าขายได้ในชีวิตจริงใช่ไหม ก็จะกลายเป็นว่าได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ financial กฎของ financial ทางด้านบัญชีเราก็จะได้เงินเข้าแบบเต็มๆ เพราะว่าเป็นเด็กปั้นเฮ้ย ซื้อมานี่หว่า โอเค เสียหายเหมือนกัน ช่างมันแล้วกัน เอาไปเลย เอมิล เอมิลต้องตัวจริงเท่านั้น อายุ สามสิบ ก็เอาไปเลยตัวจริง ตัวจริง อ่า สี่ปีนะครับ ไม่ต้องห่วง เซฟนี้ผมเล่นแค่ แค่คลิปนี่แหละ แล้วก็ลบทิ้ง เอาไปเลย สามแสน เพดานค่าเหนื่อยแบบล้นๆ เออ จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เอ่อ บอร์ดบริหารเชลซีเขาให้ค่าเหนื่อยน้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร ประชด เอาไปเลย เออ ได้ ได้เกรด ซี ด้วยเว้ย แล้วก็พอซื้อตัวอายุมากๆแล้วต้องทำยังไงครับของเชลซี ซื้อตัวอายุน้อยๆ เอานี้ก่อนเลย รู้สึกว่าเหมือนจะเคยมีข่าวเชลซีเมื่อนานมาแล้ว น่าจะใช่นะ คนนี้ไม่แน่ใจ คนนี้ดีกว่าเนี่ยชัวร์ มีข่าวแน่นอน ซื้อเลย แต่ตัวที่จะไปแลกก็คือตัวอะไรครับ แจ็คสันเล่นดีไหม ดีบ้าง แย่บ้าง เดวิดวอชิงตัน อันนี้ยังอายุน้อย คนที่บอกเชลซีจะเอาคือใคร เอ็นคุณครู เอาไปเลย เอาแน่นอน เด็กยังหนุ่มยังแน่น เอาไปแสนสองไป เกรด F อยู่แล้วไม่ต้องห่วง อ่า โอเค คนต่อไปใคร โอลิเซ่ มีค่าฉีกสัญญาทำไง ฉีกสิครับ ในเกมนี้อาจจะเห็นว่าโค้ชมาคุย แต่ในความเป็นจริงเหมือนบอร์ดมาคุยเองมากกว่า บอร์ดอยากได้แบบนั้นแบบนี้ โอ้ บอร์ดบริหารเชลซีเขาแบบว่าต้องการให้โค้ชที่เข้ามามาเล่นแผนครองบอลใช่ไหมที่ผมบอกไป แล้วก็ต้องการให้มาเล่นเขาเรียกว่าอะไรต่อยอดความสำเร็จของโค้ชพาเมอร์ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพาเมอร์ตัวจริงไปเลย เดี๋ยวไปต่อสัญญาพาเมอร์ให้เล่นเป็นตัวจริง เออ เกรด F อยู่แล้วไม่ต้องห่วง วิกตอร์ซีเมนมีข่าว แฟนบอลอยากได้เอาไหม ไม่เอา เอาเบนเวดก่อน ข้างหลังชาลูบาจะขายอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เอาแลกกับชาลูบาไปเลย ให้สักสามสิบล้าน เอาเปล่า เอาเปล่า เอาอยู่แล้ว อ่า มาคุยค่าเหนื่อย important เหรอ เอาได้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  ไม่มีปัญหา อายุน้อยๆ ลงตัวจริงไปเลยได้ก็ดี เสียทอสชอบอยู่แล้ว เสียทอสแอนบอร์ดบริหาร ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ เอาไป สักแสนห้า เดี๋ยวคนท้ายผมให้เวอร์เวอร์เดี๋ยว เดี๋ยวดูว่าจะเซ็นใครเพิ่มอีกคนนึง แล้วเดี๋ยวให้ค่าตัวค่าเหนื่อยเวอร์เวอร์ อือ Financial Fair Play รอดให้มันรู้ไป โอซิเมนกับ กับ กับไอ้คนนี้ที่เคยมีข่าว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ่ม โอซิเมนนี่แพงอยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านปอนด์ ถ้าเอามายืนคู่กับโด ก็น่าสนใจ ไม่เอา เพราะว่า ไอ้เชลซีอยากได้ตัวไหนก็เอาไว้ก่อน ซื้อเด็กดีกว่า นี่ไม่ต้องแลกตัวอะไรทั้งนั้นเอาไปเลย เก้าสิบล้านปอนด์ เด็กคนนี้ อนาคตไกลค่าฉีกสัญญาไม่ต้อง โอ้โห ค่าเหนื่อยสองสองหมื่น สองหมื่นอะไรเอาไปล้านนึงอ๋อ สบายสบาย แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ บ้าไปแล้ว สัปดาห์ละล้านปอนด์โอ้โห เออ พอตัวที่เชลซีแฟนเชลซีอยากได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แล้วมาจัดแผนกันกองหน้าแจ็คสันเก็บไว้พี่โดมาพี่โดอยู่ไหนวะ อยู่นี่แจ็คสันเดี๋ยวเป็นตัวสำรองนะครับ แล้วก็ไคเซโดลงอยู่แล้วพาเมอร์อ่ะพาเมอร์ลงไว้ พาเมอร์กาลาเกอร์กาลาเกอร์ไม่เอาชอบอินโซมากกว่าซื้อมาแพงเดี๋ยวเดี๋ยวกาลาเกอร์ก็ต้อง ต้องโดนขายตัวไหนเล่นดีก็ขายให้หมด เออกาลาเกอร์อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละไม่ต้องไปไหนละ แล้วก็มีตัวอะไรอีกกุสโต้กุสโต้กับเจมเอาเจมลงเป็นตัวจริงแล้วกันนะ เจมอยู่ไหนวะอยู่นี่ คู่เซนเตอร์แม็กควายกับโควิลไปเลย กูคูเรย่าเล่นดีงั้นก็ drop ไว้ก่อนเซอร์ลิงกับมูดิกเซอร์ลิงสำรองแล้วกันมูดิกตัวจริง อายุน้อยได้ลงก่อนลิเซ่กับมาดูเอเก้ก็อืมอายุเท่าๆกันเลยไหม อันนี้ยี่สิบเอ็ดมาดูเอเก้เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด โอเคอายุเท่ากันก็โอลิเซ่ก่อนเพราะว่า stat เยอะกว่า เหมือนบอร์ดบริหารเชลซีเขาดูเล่นเกมอยู่แล้ว ตัวไหน potential เยอะก็ใส่เก็บไว้อ๋อเราซื้อดูดันมาด้วยนี่ว่าเอาแจ็คสันไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นเดี๋ยวออกไปเลยนะนี่เซนเตอร์ ค่าตัวสถิติเอ้ยผมจ่ายไปเท่าไหร่ผมลืมเก้าสิบล้านไม่เป็นสถิติสโมสรไม่เป็นไรแต่ค่าเหนื่อยสถิติสโมสรแน่นอนแทนดิซซี่ไปเลยเดี๋ยวรอลงนะครับ นี่นะทีม สิบเอ็ดตัวจริง โคตรแพงอ่ะแล้วก็นี่ติกิตาก้าคองบอลกันมัน defensive style press ไปเลย ทีมก็เอากว้างๆหน่อยจะได้ตอนบุกตอนรับจะได้ไม่ต้องอะไรมากมาย ดันสูงๆ slow build up แล้วก็ position ถึงแม้ว่าจะทำให้มันขึ้นตัวสีแดงแต่แล้วไง เจ้าของทีมเขาต้องการ ผู้เล่นในกรอบ นิดเดียวพอปั้นพี่โด กัปตันทีมพี่โดไปเลยประมาณนี้ ทีมเสียทอสแล้วก็เดี๋ยวไปนัดที่เล่นเลยดีกว่าโอเคตัดมาถึงนัดที่เตะกับลิเวอร์พูลเลยอันนี้ยังเป็นปฏิทินเดิมอยู่นะสำหรับปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็ผมลืมไปว่า นักเตะเก่งๆที่ เขามีข่าวว่าเจ้าเอ่ออยากจะขายก็คือ ก็คือใครวะกาลาเกอร์ ฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะขายเพราะว่าจะได้ทำเงินเข้าบัญชีผมทำไงปลดมันเลย อย่าไปคิดมาก แล้วก็นักเตะคนไหนที่แฟนเชลซีไม่ค่อยชอบลูกากูอ่ะดึงกลับมา แล้วก็ไอ้พวกแผนข้างในช่างมัน การพัฒนานักเตะช่างมัน นะโรนโดใส่เบอร์เจ็ดไป อ่า เดี๋ยวให้บอทมันลองเล่นดู จะเทพขนาดไหน Pre-match report คุยก่อนเกม ช่างมัน ไปเลย ลุยโลด Tactical View อือ เอ้าลืมเปลี่ยนชุดลิเวอร์พูลช่างมันอย่างนี้นะลีเจม โดนปลดจากกัปตันไป นี่ first impression แล้วไม่บอก แล้วไม่ขึ้นชื่อ ดูสิ โอเค เดี๋ยวนะ มันต้องปรับกล้องหรือเปล่าวะ ทำยังไงนะลืมอีกแล้ว เอิม เอ่อ ต้องกดอะไรวะ เอิมต้องกดอะไรวะ Hide menu อ๋อ นี่นี่นี่ โอเค เป็น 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 เป็นแบบ เป็นแบบ broadcast โอเค แล้วก็ hide menu ไป อ่า แล้วก็ภาคมันมันเอนโซไหลมาไม่ถึงกันแล้วก็ยังติดที่ฟานไดเปล่าวะ ดูไม่ทัน บอลเข้าทางเชลซี พีโด พีโดไหลพาเมอร์ พาเมอร์ ส่งให้ไกเซโด ขอบอลหูขอบอลอย่างนี้ใช่เลย แฟน โอ้เจ้าของทีมชอบ แฟนเชลซีก็ชอบ ถ้ามันเคาะกันดีอ่ะ อ่ะพาเมอร์ได้ยิงไปก่อน โอ้ แล้วก็ถ้าภาพกระตุกหรืออะไรก็ขออภัยด้วยครับ พอดีคอมผมกาก เป็นเปิดมุมแรกของเชลซี เอนโซ ปั่นโค้งๆพาเมอร์กระโดดมงโอ้ข้ามคานออกไป โอ้เสียดายใหญ่ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูอลิซอนเล่นสั้นให้กับเทนเลสเซนเดอร์โน โค้ชตอนนี้ในเกมก็น่าจะเป็นเจนคอปอยู่ เพราะเขาเพิ่งออกไปเนาะต้องรอภาคหน้าแหละ ฟันไดฟันไดจับยาวยังไงครับ มูดิกมาจิ้มได้นิดนึง แต่ก็เบียดเข้าไม่ไหว ลับเบอร์ให้ดีอาร์ต ดีอาร์ตยังยึกยืออยู่ แล้วก็แทงออกมาถึงเตียโก้คันตาร่านุนเยสนุนเยสล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อกหลบใครล็อกหลบโควิล ดีอาร์ตเล่นกับนุนเยส คืนให้ดีอาร์ตอย่างสวยงามแล้วมาหลุดทางซ้ายอย่างนี้ เอ้าไม่ยิงวะ โอ้ยิงอย่างนี้ไงโอ้โห สุดยอด มุมกว้างๆไม่ชอบชอบมุมแคบ เลี้ยวภูลนำไปก่อนหนึ่งลูก เนี่ยผมนึกว่าเขาจะตัดเข้าในแล้วก็ยิงเข้าไป สุดท้ายเลือกมุมแคบ แล้วก็เข้าไปเลย สิบสามนาทีเท่านั้น เอาไปพี่โดพี่โดเขี่ยให้เอนโซ พาเมอร์ มูดิก มูดิกโชว์ลากเลื้อหน่อย ส่งไหมไม่ส่ง เออคองบอลเน้นการคองบอล เอาใจเจ้าของเชลซี โอลิเซ่เอ้ย ไม่ใช่โอลิเซ่ เอนโซ มูดิก เอนโซ เมื่อกี้ว่าอ่านแต่ชื่อข้างล่าง พาเมอร์แต่หลบ อุ้ย ล้มไปเลยใครวะน่ะ มองไม่ทัน ชิเวล ส่งมา มูดิก ขอก่อน ขอก่อน เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งรีบยิง ขอก่อน ขอก่อน เออ เอาใจเจ้าของหน่อย นี่ขอไปขอมา ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิง ขอไปก่อน ขอไปก่อน เออ พาเมอร์ส่งคืนมูดิกนะ เออ แล้วมูดิกยิงเข้าไปสวยงามครับผมด้วยเท้าซ้าย ตีเสมอแล้วหนึ่งหนึ่ง เพียงเจ็ดนาทีเท่านั้น แปดนาทีสิ ตีเสมอแล้ว ลิวหูอู้นุนเยสพลิกสวย ให้กับอลิสเตอร์แม็กอลิเตอร์ แม็กอลิเตอร์ออกไปทางขวาให้กับโมซาร่า โมซาร่าคืนเอนโด เล่นกันสองคนอ่าแล้วเทน overlap ขึ้นมาลูกนี้แทงไหมไม่แทงอู้แทงลูกนี้สวยมากเลยลิเตอร์ยิงเลย โอ้โหโคตรสวย กูแฟนทีมอะไรวะเนี่ย แต่เขาทำสวยจริง ยึกยืออยู่แป๊บหนึ่งอ่ะนะเชลซีอยู่นั้น สามสี่ คน ไม่มีผล แล้วแม็กลิเตอร์ก็หลุดเข้ามายิงด้วยขวาเข้าไปอย่างคม แอ อ่าอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวนะต้องต้องต้องกดอะไรวะ โอเค อ่าเชลซีโดนขึ้นนำอีกครั้ง มูดิกมูดิกอ่าส่งให้พี่โด ส่งให้พี่โดเยอะๆจะได้เรตติ้งตามใจบอร์ดบริหารเชลซีเออฟานไดค์สาดยาวขึ้นมาถึงซาร่าไหมซาร่ากลับมาให้อาโน แล้วแม็กอลิเตอร์รอซาร่าวิ่งแล้วก็แทงซาร่ารอนุนเยสวิ่ง รอนุนเยสวิ่งยังไม่ได้ให้คืนมาแอคอลิสเตอร์มาก่อนแม็กอลิเตอร์ตัดเข้ากลางให้อาคันทาร่าไหมไม่ให้แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห มันคมจังวะ เฮ้ยเก่งจัดเอ้าวิ่งหลุดจอไปเลย นี่มาก่อนแล้วคอฟซะหน่อยเอ้าเฮ้ยใช่ปะวะเออใช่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  hyper motion เด้งเลย แม็กอลิเตอร์ เข้าซ้ายแล้วยิง expected goal อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า เออ ผ่านมือของเอมิลมาติเนสเข้าไปโดนนำห่างเป็นสองประตูครั้งแรก ไอเอนโซเอนโซส่งไม่ดี แต่ยังกลับมาได้โอลิเซ่โอ้เอาลงด้วยนะลิเจมไปแล้ว overlap overlap ไปจะไปเตะขาใครสักคนไหมเปิดจะให้พี่โดไม่ถึง เอนโซ ไคเซโด มูโด มูดิกสกุลไอเซโด ไคเซโดให้โควิลนี่ยืนหลังสูงๆเนี่ยใช่เลย ของบอลกันเยอะส่งไปส่งมาขอไป ขอไปเรื่อยๆ เออ ชีเวล ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่าพี่โดพี่โดยังไงพี่โดยิงเลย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 โอ้ส่งคืนให้บูดิกบูดิกยิงด้วยซ้ายอีกแล้ว เอ้ยซ้ายหรือขวามองไม่ทันอาจจะมองผิดโรเบร์ตสันโรเบร์ตสันเตะเข้าในมาอีกห้าทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก อ่าเอนโดเอนโดยังยึกยืออยู่ ให้นุนเยสนุนเยสแทงเข้ามาอาคันทาร่าอาคันทาร่าแทงให้ดีอาร์อูยังสวยดุดดิเจมไปแบบหน้าตาเฉยแล้วก็โอ้โหจะเลี้ยงเข้าโกเลยหรือเปล่า ไคเซโดเคียวมาแต่ยังเข้าทางอเล็กซานเดอร์อาโน นุนเยสยิงเลยไหมไม่ยิงแตะเข้ามาให้ดีอาร์อีกทีดีอาร์บอกรอบนี้ได้แน่นอนยิงเข้าไปครับผมอู้เข้าจริงด้วยว่ะเฮ้ย เฮ้ยโคตรเก่งเลย ทำไมไอ้ลูกที่หลุดมาทางซ้ายไม่ยิงแบบ ลูกหลุดทางซ้ายเมื่อกี้น่าจะยากกว่าอีกนะ เออ แต่ที่ผมแปลกใจคือตอนนี้ เรามีโกหรือเปล่านะ ในชีวิตจริงเอมิลเขาเก่งมากนะครับ แต่ว่า <laughs> ในเกมมันแบบจ่อๆนิดนึงก็จะ เข้าแน่นอนแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปต่อครึ่งหลังกันเออต่อครึ่งหลังกันเลย แม็กอลิสเตอร์ก็สองลูกดีอาร์ก็สองลูก เชลซียังได้ลูกเดียวอยู่ แล้วดีอาร์ดีอาร์ยึกยืออยู่ทางซ้ายให้กับแม็กอลิสเตอร์ แม็กอลิสเตอร์ เลี้ยงรอเพื่อน รอเพื่อนแล้วก็แทงเข้ามายังติดแฮร์รี่แม็กควาย ไกเซโดไอ้พาเมอร์พาเมอร์แทงแทงไปเดี๋ยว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 โอเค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  มูดิก มูดิกล็อกเข้าในแล้วยิงโอ้โหติดเซฟอลิซอน แหมอุตส่าห์ผ่านฟานได้ไม่ได้แล้วแต่ยังติดเซฟเป็นลูกเตะมุมของเชลซี เอนโซอยู่ที่บอลเปิดเข้ามา เอือ โดนเขี่ยวไปแล้วมูดิกยังไง มูดิก มูดิกยังหาช่อง เอนโซเข้าในให้โอลิเซ่โอลิเซ่บังบอลสวยงามบังบอลอีกทีไม่ได้แล้วเป็นบอลของฝั่งลิเวอร์พูล นุนเยสนุนเยสแต่ยาวมาเดียวไกวหลุดเลย หลุดเลย โอ้โหเข้าแน่นอน เรียบร้อย แตะชิวๆวิ่งก็อย่างชิวๆเกือบครึ่งสนาม แล้วเข้าในมาแล้วก็ยิงอ่านี้ก็รู้สึกสมเหตุสมผลอยู่เพราะว่าชีวิตจริงนุนเยสเขาก็โคตรเร็ว เออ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 แหมกดข้ามทีไรมันต้อง ไปโดนไอ้ปุ่มปรับโฟกัสตลอดโคพาเมอร์ โรนัลโด เอนโซแทงให้กับโอลิเซ่ โอลิเซ่ยังรอเพื่อนเอนโซไปแล้วพี่โดไปแล้วพี่โดไปแล้วนั่นแหละอือหือส่งแรงเกินอลิซอนเคลียร์กลับมาได้แล้วมาเข้าทางนุนเยส นุนเยสให้กับอาคันทาร่าอาคันทาร่าวิ่งเลยไหมเนี่ย ช่องมีนะ มาให้หลุยส์ดีอาร์ต โอ้คอนเนอร์แบดลี่ไปดูต้านซ้ายมือบน แต่ในเกมแม็กลิเตอร์มาถึงหน้ากรอบเขตโทษเชลซีแล้วให้เอนโด นุนเยสอเล็กซานเดอร์อโนคือนุนเยสแต่ว่าไม่ผ่านแฮร์รี่มากว่าอ้าวผ่านแล้วแม็กอลิเตอร์ยิงเสาแรกเข้าไปเลยแล้วก็ถามว่าเปลี่ยนตัวไหม มูดิกกับ มาดูเอเก้โอ้โอเคเปลี่ยนตัวดีกว่าเนาะผม <laughs> ตอนแรกที่ผมไม่ได้กดเปลี่ยนหรืออะไรเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวบอทมันจะเปลี่ยนเองลืมไปว่าอันนี้เราอยู่ใน career นี่หว่าสเตอร์ลิงไม่ต้องลงมาดูเอเก้ไปเล่นซ้าย นี่คาสเดมาแทนเอนโซนี่แหละแม็กอลิเตอร์อันนี้ก็แฮตทริกแล้วเด้ โอ้โห เคลียร์กันไม่ขาด แล้วก็โดนยิงเสาแรกเข้าไป คาซาเด ให้พาเมอร์ พาเมอร์โชว์เลี้ยง อืม พาบอลขึ้นหน้ามา มาดูเอเก้ มาดูเอเก้ เลาะมา แล้วก็ส่งคืนพาเมอร์ สวยงามครับผม พาเมอร์ยังไง ส่งให้ไหม ไม่ต้องส่งยิงเองเลยละกัน ยังไม่ผ่าน อลิซอน ทางลิเวอร์พูลมีการปรับเปลี่ยน เอาดาร์วินนูนเยสออก แล้วก็เดียโก้โจต้าเข้ามา ลูกเตะมุมของเชลซีอีกแล้ว ไมเคิลโอลิเซ่เปิด แล้วก็ลูกนี้โดนได้หม่งครับผม แต่หลุดกรอบไป โอ้ เสียงดังเสียงดังประสาทยาวเข้ามา ยังแม่นอยู่ แล้วแม็กอลิเตอร์ ให้กับซาร่า โอ้ย หลุดเป็นทุ่ง หลุดเป็นทุ่ง ซาร่าโชว์ยิงเองได้เปล่า อยากเห็นนะ อยากเห็นยิงเองอะ เนี่ยแล้ว โอ้ย ยังดีว่าติดบล็อกของ ของ ของใครวะ ของคุคูเรย่า มันเอา มันยิงเองจริงๆว่ะ เอ้า แล้วไคเซโดยืนเหม่อ อ๋อ รู้ว่าล้ำหน้าใช่ไหม นี้ พาเมอร์ เตอร์ลิง เอาดิ เอาดิ ปรับเป็นผิดตำแหน่งกันแน่ชอบ ส่วน เอ่อ อะไรวะ ของลิเวอร์พูล เอาดีอาร์ออก แล้วก็มาร์ติเนลลี่ของไอรอนป่ะน่ะ อ่ะ ลูกฟรีคิกของเชลซี จะหมดเวลาแล้วเฮ้ย สิบห้านาทีก่อนทด ยังก็เสียบอลให้กับลิเวอร์พูลต่อไป โจต้า โจต้าแทงไหม แทงสิครับ ซาร่า ซาร่าคืนโจต้า โจต้าให้มาร์ติเนลลี่ อันนั้น ยิงเสาแรกอีกแล้ว โอ้โห ไม่เสาแรกมันรั่วจังวะ แทงมาสวยๆ นึกว่ายิงเสาสอง ไม่เอา เสาแรกเลย โอ้ คมขนาดไหนดูสิ เบียดเสาไหม โอ้ สุดๆ หนึ่งประตูต่อเจ็ด สุดยอด สุดยอด คาสเด ให้โควิล โควิลให้สเตอร์ลิง สเตอร์ลิง เตอร์ลิง โอ้โห ส่งไม่ถึงพี่โด เอนโด เอนโด ยังไงฮะ ลากมาแล้วให้โจต้า โจต้าให้กับอาคันทาร่า วิ่งไปเลยไหม ไม่วิ่ง อาคันทาร่าคืนให้กับโจต้า และยิงด้วยซ้าย ยังติดเซฟของเอมิล มาร์ติเนส นี่ไง เปลี่ยนพี่โด เอาดูรานเข้ามา แล้วก็ลิเวอร์พูลเอาซาร่าออก เอากัปโปเข้าไปแทนนะ ตอนนี้แฟนๆติดแฮชแท็ก เอ่อ มิเชลเอาแล้วนะ นัดแรก เละเทะไปหมด แต่ไม่เป็นไร ถ้าเล่นแย่แบบนี้ บอร์ดบริหารเชลซีก็จะบอกว่ายังเชื่อมั่นและไว้ใจต่อเหมือนเดิม แล้วค่อยไปปลดตอนดีๆ แล้วมาร์ติเนลลี่ โอ้ เทจัด แม็กอลิสเตอร์ยิงด้วยขวาติดเซฟ โอเค โกกูทำงานนะเว้ย บอลยังเก็บตกได้ที่เอนโดและโจต้า อ่า ไม่ผ่าน รีวายโควิล กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โควิลลากมา อือหือ ลากมาแล้วก็คว่ำไปเลย เอ้า บอลยังไม่ออกด้วย จอห์นดูราน ถ้าจอห์นดูรานปะวะ ถ้าผมบอกชื่อผิดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ เตียโก้คันตาร่าไปให้กับกักโป กักโปเปิดไหม เปิดไหม ไม่เปิด เล่นกับเวลาทดสี่นาที แต่ว่าไม่น่าได้แล้วล่ะ เพลงนี้ก็น่าจบ แมกกาลิเตอร์หักซ้าย อู้ ไม่ได้ เกือบเข้า หลุดกรอบไปนิดหน่อย แมกกาลิเตอร์คนเดียวยิงไปห้าครั้ง ส่วนสเตอร์ลิงยังไม่ได้ยิงสักครั้ง แน่นอนแหละ ผมเอามาเล่นตรงกลางเนี่ยจะได้ยิงได้ไงอะ รีเจมไปโอเวอร์แลปไป เพลงสุดท้ายก่อนหมดเวลา เอาซะหน่อยซะหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อย จอห์นดูรานส่งให้ติดยังยังติดแต่ว่ายังได้มาดูเก้ มาดูเก้ให้ โอ้ หมดเวลาไปก่อน แล้วก็เป็นเชลซีเปิดบ้าน แพ้ลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อเจ็ด เนี่ยอลิแมกกาลิเตอร์ยิงห้าครั้ง เป็นประตูสามครั้ง สุดยอด โคตรเก่ง ไปดู Player Performance กันหน่อย ว่าใครได้เรตติ้งเท่าไหร่ อือหือมาติเนสเซฟกี่ที สามทีจากการโดนยิงตรงกรอบ สิบเอ็ด ครั้ง กองหลังนี่ไม่มีใครถึง หก สักคน ดีสุดในนี้เป็นโคพาเมอร์เพราะมีหนึ่งแอสซิสต์วูดิกได้ยิงไปลูกหนึ่งส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนุนเยสยิงหนึ่งจ่ายสาม เลี้ยงผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงหนึ่งที เข้าหนึ่งที key pass สามทีเป็นแอสซิสต์ทั้งสามทีเลย สุดยอด แล้วโกของเขาล่ะอลิซอนเบเกอร์ โดเซฟไปสี่จากการยิงตรงกรอบห้าอันนี้เดี๋ยวดูดูรานจอนดูรานโอเค อ่ะให้สัมภาษณ์หลังเกม เสียงอาจจะดังขึ้นมานิดนึงนะเขาถามว่าทันเลยค่ะ อ่ะถามสิ เกมแรกเนี่ย รู้สึกว่า เอออะไรวะ ตึ๊บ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 คุณผิดหวังหรือเปล่า เกมแรกที่แบบเปิดมาแล้วก็แพ้เลย โอ้ผม เออเรายังดีไม่พอนะครับ เพราะว่า เพราะว่าทีมมันทีมใหม่อะผมก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกันหน่อย มีผู้เล่นหลายคนที่เข้ามา อันนี้ผมผมแปลมั่วเองนะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับที่ในเกมเขาขึ้นมาให้นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเขาถามว่าทำไมเบรนท์เวดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ เพราะว่า ในเกมเอ่อตอบอะไรดี ตอบให้มันแย่ไปเลยอ่ะนี่ แล้วก็โอลิเซ่ว่าไง คนนี้เดบิวต์มาแล้วทำผลงานไม่ค่อยดี ก็เอ่อเขาจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ผมมั่นใจ โอเค ผ่านไป โอเค ผลงานเป็นอย่างนี้ก็จะ อยู่ตลอดไปแน่นอน ถ้าโค้ชใหม่เป็นแบบนี้จริงๆนะ แบบบอร์ดบริหารชอบเลย ขอแค่เชื่อฟังก็พอแล้ว ไม่ต้องอะไรใดๆทั้งนั้น ทีนี้อยากรู้ว่าเรากดเบลจ็อบเองได้ปะ ไม่ได้ กดลาออกเองเลยได้ได้ไหมอ่ะ ไม่ ไม่น่าได้ เนี่ยประเดิมแมตช์แมตช์แรกก็ โดนไปแล้วเจ็ดลูกดีจริงๆ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่น่ามี part สองเพราะว่าอันนี้ผมทำแบบประชดแบบสุดใจ เพราะถ้าผมเล่นเองคนเดียวผมก็จะไม่ได้ซื้อนักเตะแบบโรนัลโดหรือแบบว่า ใครอะ โอลิเซ่โอลิเซ่อาจจะซื้อแต่เอมิลอย่างเงี้ยครับผมผมผมคงไม่ไม่ได้ซื้อแน่นอน โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มยังไง หรือผมผิดพลาดอะไรตรงไหนก็บอกผมที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้โอกาสเธอได้เสมอแต่คืนนี้ ขอ เธอนั้นนี้